สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงห้องน้ำก็เป็นที่หนักใจของใครหลายๆ คนเลยก็ได้ เพราะมันต้องเอาใจใส่ดูแลและใช้เวลาในการทำความสะอาดค่อนข้างนาน อีกทั้งยังเป็นงานหนักของพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายอีกด้วย การทำความสะอาดห้องน้ำถือว่าเป็นงานบ้านที่ต้องใช้ความอดทน โดยเฉพาะการทำความสะอาดชักโครกจุดรับของเสียที่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคสิ่งสกปรก และมีกลิ่นเหม็นมากที่สุด แต่อย่าท้อใจไปครับ เพราะวันนี้ผมมีสูตรทำความสะอาดชักโครกโดยไม่ใช้น้ำยาเคมีมาฝากกันครับ ถ้าอยากให้ชักโครกสะอาดปลอดภัยไร้เชื้อโรค และไม่ทำลายพื้นผิวสุขภัณฑ์ให้เสียหาย และไม่ต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดบ่อย ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูกันเลย สำหรับวิธีนี้เราจะใช้เพียงแค่ผงซักฟอกเพียงอย่างเดียว จะใช้ยี่ห้อใดก็ได้ตามที่ท่านผู้ชมชอบ ยิ่งมีกลิ่นหอมมากก็ยิ่งดีนะครับ จากนั้นก็เทผงซักฟอกให้ได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะ จากนั้นให้เปิดฝาถังเก็บน้ำออก แล้วเติมผงซักฟอกลงไปให้กระจายให้ทั่ว ปิดฝาแล้วทิ้งไว้สักพัก กดชักโครก1ครั้งเพื่อทำการทดสอบ หลังจากกดชักโครกครั้งแรกแล้วให้ทำการขัดโถส้วม1ครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้คราบต่างๆเกาะติดพื้นผิวโถส้วมได้ง่าย หลังจากนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องขัดโถส้วมบ่อยแล้วนะครับ ขัดเพียงแค่ครั้งเดียวสะอาดไปอีกนานแถมได้กลิ่นหอมจากผงซักฟอกไปด้วย พื้นผิวโถส้วมก็ไม่เสียหายจากการใช้สารเคมีอีกต่างหาก เห็นไหมเราว่าเราไม่จำเป็นจะต้องพึ่งน้ำยาเคมีเพื่อความสะอาดชักโครกก็ได้ ถ้าไม่อยากให้พื้นผิวชักโครกสึกกร่อนและมีอายุการใช้งานสั้น ก็อย่าลืมซิกดีๆที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ไปลองปรับใช้ดูนะครับ รับรองได้เลยว่าคุณจะไม่อยากเสียเงินซื้อน้ำยาเคมีมาใช้อีกต่อไป ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ